แต่ในขณะที่บอทนั้นมันจะเล็งแต่ตัวที่เลือดน้อยที่สุด เพราะฉะนั้น ปิดฉากแล้วโดมอน ออกโซ limit มาทีขนาดนี้จะไปหาเพชรมาจากไหนมาเปิดทันกัน ผมขอแนะนำร้าน Elastic Shop ที่รับเติมเกมทั้ง พี ซี และ mobile ในราคาถูก สบายกระเป๋า แถมยังรวดเร็วและปลอดภัย จดทะเบียนการค้าแบบถูกกฎหมายเรียบร้อย การันตีจากผู้เข้าใช้บริการกว่าแสนคน ซึ่งตอนนี้ร้านก็ได้เปิดรับเติมเกม SD Gundam G Generation Eternal แล้ว มีแพ็กเกจดีๆมากมายให้เลือกเติม ของแท้ร้านโลโก้ต้องเป็นสีเหลืองต้องร้าน Elastic Shop เท่านั้น สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน SD Gundam G Generation Eternal ลงแต่ Eternal Road กับเอ่ออีเวนต์มาหลายคลิปแล้วรอบนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่า เราจะมาลง PVP กันบ้าง แต่ว่าถ้าเราจะมาลง PVP ขึ้น สองแสนสกอร์แบบง่ายๆ เหมือนคนทั่วๆไปเนี่ย มันก็คงไม่มีอะไรตื่นเต้น แล้วก็คงไม่ต้องทำคลิปก็ได้ เราจะมาลง Master League แบบพิเศษพิเศษหน่อย เสริมเนื่องจากว่าผมได้ไปเปิดโหวตในแฟนเพจ Facebook นะครับว่าอยากจะให้เอาทีมอะไรลง Master League ซีซั่นห้าเผอิญว่ามันสามารถจัดทีมเอาฮาได้ถึง สอง ทีมด้วยกัน ก็มีให้โหวตตั้งแต่ทีมดูดม้า ก็คือทีมพวกคุณตระกูลไพ่ยูนิคอนแล้วก็ทีมสมาพันธ์วงไพ่หรือว่าสมาพันธ์ชัฟเฟิลในจีนัมนั่นเอง ซึ่งผลก็ออกมาตามที่ทุกคนก็ทราบกันดีว่ามีแต่คนอยากเห็นสมาพันธ์วงไพ่ไปลุย PVP รอบนี้ ซึ่งความเจ๋งก็คือ ทีมสมาพันธ์ชัฟเฟิลเป็นทีมที่ทำเอาเพื่อคอนเทนต์ล้วน ซึ่งไม่รู้ว่าจะรอดไปจนถึงเกินแสนห้าอะไรหรือเปล่า แล้วก็อาจจะมีใช้ยานโกงนิดนึงก็คือยานของออตโต้ในอากามาไคถ้าเกิดเอายานจีเอ็นนำนาราชามารับรองว่าคงไม่มามาถึงจุดนี้อย่างแน่นอนฮะ เป็นความทะลึ่งส่วนตัวของคนอยากหาคอนเทนต์ล้วนครับ มา เดี๋ยวผมมาถึง Master League แล้ว มาถึงตรงนี้ก็เรามาลองลุ้นกันดีกว่าว่าสมาพันธ์ชัฟเฟิลเราจะไปรอดหรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่ผ่านเนี่ย เดี๋ยวเราก็ค่อยใช้ไพ่ตายเอาอีกทีมนึงแล้วกัน แต่ก็ยังไม่รู้นะ มา ผมเอาตรงกลางก่อนแล้วกัน ของเรานี่เท่กว่าเดิมอีกครับ คือเราเป็นหุ่นที่มันติดแท็ก S Unit กันหมดก็จริง แต่ว่านอกจากก๊อตที่มันติดแท็กตัวเองเนี่ย ที่เหลือมันติดแท็กไรวอลซึ่งมันไม่ใช่แท็กของรอบนี้ มันแท็กของรอบที่แล้วนู่น ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ มา ลองดูกัน เอยูนิคอนไปหาดราก้อนกันดั้มแต่ดราก้อนกันดั้มน่าจะตีไม่ถึงนะครับ เพราะว่าอยู่ไกลเกินไป โอ้โห เปิดมาไม่ทันไรก็เลื่อนเหลืออยู่ประมาณแค่นี้ละ โอ้โห แล้วพี่รีบฮิวเลยเหรอ ก๊อตกันดั้มผมยังไม่หลอกศึกเลย เอาลุยแล้วครับ สมาพันธ์ชัฟเฟิลพัน ตายเหรอไม่ตาย มาเหลือนิดนึง โอ้โห แล้วเราเจ็บหนักด้วยนั่นน่ะ เปิดมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่า ก๊อตเราไม่เล็งตัวข้างล่างแล้ว แม่งไปเล็งตัวที่มันไอ้นี่อีกทีหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรเราพอลุ้นกับไอ้พวก ตัวแทงที่มันคอยกันให้คนคนอื่นได้อยู่โอ้โหเกือบตาย ต้องรอหวังตีสวน ทีเดียวฮะ ตอนนี้ไม่มีตัวแทง โอ้โหแต่ไซไซฉีกูตีไม่โดน ไซไซฉีตีไม่โดนนี่ก็ห่อเหี่ยวพอแล้วครับ อ่าต่อไปก็ ให้นิวเก็บสองนะฮะเหลือเลือดโตปิ่มๆถ้าไซเฉีเลือดมันเยอะกว่านี้สักนิดหนึ่งก็น่าจะดี แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือไอบี้มันมาแล้วครับเอาไอบี้มันไม่เล็งเราอ่ะเอ้ยไอบี้มันไม่เล็งก๊อตแต่ก็ไม่น่ารอดอยู่ดีว่ะ อุ้ยโห รถกันดั้มมันตีแรงเหมือนกันนั่นแหละ แต่ก็ดูทรงแล้วไม่น่าไม่น่าจะรอดนะ เออโดนยูนิคอร์นเก็บไปแล้ว เดี๋ยวต้องมีการจัดจัดตำแหน่งใหม่ อีกครั้งหนึ่ง โอเคถ้ากอดกันดั้มไปอ่ะไม่มีทางผ่านแล้วครับ เดี๋ยวเอาไว้เข้ามาแก้ตัว สโลแกนของเราในรอบนี้ก็คือไม่ไม่แสนห้าก็คือเราไม่ปิดคลิปฮะ <laughs> อ่ะเราไปเราไประดับที่มันง่ายกว่านี้ก่อนแล้วกัน เราไม่น่าเปรี้ยวมาตรงกลางก่อนเลยอ่ะโอเคลองดูก่อนลองดูก่อนค่อยสลับทีมเอ้ยค่อยสลับตำแหน่ง อ่ายูนิคอร์นออกมาก่อนวะ แต่ข้อเสียของทีมนี้หลักๆคืออะไรรู้ป่ะครับ จีกันดั้มทุกตัว แม่งตีสั้นกันทุกตัวเพราะฉะนั้นถ้าเจอไอ้คนที่มันแบบยิงบีแมกนัมหรือว่ายิงอะไรจากที่ไกลนี่ก็คือเราก็ เนี่ยเราก็เสีย turn ในการเดินแล้วแล้วประเด็นคือ ทีมเรามันจะ bug bug อยู่นิดนึงก็คือตรงที่ เราพอจะไปตีปั๊บเนี่ย แทนที่จะไปตีตัวแบบว่าที่มันไม่ค่อยมีโล่มันก็ไปตีตัวที่ไม่อ้อมอยู่ตรงนู้นอีกทีนึง เฮ้ยอันนี้จะอาจจะมีหวังระเบิดยูนิคอร์นได้อยู่มีแทงให้ โอ้แต่ว่าแม็กเตอร์เราจะรอดหรือเปล่าอ่ะ อือหือโอเคเก็บ เอฟ เก้าหนึ่ง ได้ อ๋อไม่ใช่มันเล็งไอ้ที่มันเล็งอยู่มันคือ <laughs> ไอ้ที่มันเล็งอยู่คือ เอฟ เก้าหนึ่ง ไม่ใช่ยูนิคอร์นเฮ้ยนิดเดียวจะตายแล้วโอ้โหเสียดาย เออโดนเลอเลอซีนตายตายแน่นอนเฮ้ยยังเหลืออีกปิ่มหนึ่งโอ้ <laughs> ยังเหลืออีกปิ่มหนึ่งอยู่ เก็บเรียบร้อยเฮ้ยมีโอกาสมีโอกาสอยู่ผมว่ามีโอกาสอยู่ผมว่ามีโอกาสอยู่ อ่ารถกันดั้มก็มาแล้วรถกันดั้มแม่งเดินช้าก็โอ้โหตีไม่โดนด้วยพี่ โดนมีแกลิงหน่อยไปโอ้แล้วประเด็นคือก๊อตไม่อยู่ในระยะที่แบบไม่สามารถแทงได้ด้วยเออโดน เหลือแต่ตัวแทงสองตัวกับ <laughs> เหลือแต่ตัวแทงออกไม่ไม่เหลือละแพ้ละเพราะว่า แม็กเตอร์โดนเก็บ ผมบอกกับทีมนี้แบบว่า ถ้าถ้าจะให้ดีนะพยายามทำให้ speed ต่ำๆหน่อยก็ได้ หรือว่าเรามีอีกวิธีหนึ่งคือเราต้องลองไปเปลี่ยนยานเป็นยาน เอ่อยานนาตาชาจริงๆเพื่อให้มัน speed มันไม่ได้เวอร์มากไม่ได้ speed หรือค่า react เอออ่ะเดี๋ยวผมตอนแรกผมบอกก่อนว่าทำไมผมเรียงไว้เป็นแม็กเตอร์โรด ก็อตดราก้อนแล้วก็โบเพราะว่าอะไรนี่คุณดูรูปตรงกลางของ <laughs> ของก๊อต แค่นี้แหละแม่งเรียงกันอยู่แค่นี้ก็เนี่ยแหละคือสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงจัด <laughs> ร้ายแบบนี้ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับความตำแหน่งความเก่งอะไรเลยแต่ว่าตอนนี้เราต้องเปลี่ยนละเออเอาโบมาอยู่ตรงกลางดีกว่า ให้ตัว damage หลักอย่างดากอนนำไปให้ให้คนจีนนำให้คนจีนนำเออ โอเค ฟรีดอมมาใกล้ๆแม็กเตอร์กันไอ้ไม่ใช่แม็กเตอร์โรดไม่ไม่ลงจิตไม่ยอมเข้ามาหาใกล้ๆเนี่ยแหละคือข้อเสียที่ว่าหลายบางคนจะบอกว่า เอ่อ ก๊อตเนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับ พี วี พี เพราะว่ามันไม่มันไม่ค่อยเดินมาใกล้ๆกันนะเวลาพวกนี้มันเข้ามาหาเราโอ้โหเกือบตาย แล้วมันแล้วแล้วความแล้วความเนี่ยแหละพอกดอะไรเสร็จปั๊บ แม่งยานเรา auto กด heal ทันทีเลยอะ เฮ้ยเก็บ เก็บคอมบดอืมตายแน่นอนแต่ถ้าเกิดก๊อตถึงตัวใครตายแน่นอนฮะ พูดเกือบตาย แต่ลองแรกไงโอ้โหอาโก้ตายฟรีแบบนี้ยังไม่ได้ support ใครเลย ไปเลยเอากระบี่ผีเสื้อดาวตกไม่โดนอีกแล้วเฮ้ยคนจีนรอบนี้ทำไมมันค่า ค่าจ้างจ้างมาแบบเหมือนไม่จ่ายจ่ายไม่เต็มหน่วยเลยอะ ไม่งวืดตลอดเลย ได้ไหมเอาไม่ได้อยู่ไกลเกินไปอีก เอาไม่โดนอีกแล้วครับ นี่แหละฮะใช้ตัว เอส เอส อาร์ มันก็จะลำบากหน่อยโอ้โหแม่งหลบลืมไปว่าเอาไอ้ไอ้หย่อยมันจะค่า ค่าหลบมันจะเยอะเป็นพิเศษ เออแล้วนี่ก็น่าจะโดนสักอย่างหนึ่งอ่ะ อ่าโรดประกันให้ก่อน โอ้ยโรดมันยังโรดมึงก็ยังอุตส่าห์กันได้อีกนะ เออแต่ตอนนี้ ชีวดีบอกกูไม่ไหวแล้วครับปล่อยกูไปเถอะ ขออย่างเดียวอย่าหันอย่าทะลึ่งหันไปข้างหันข้างหลังก็พอขอให้ก๊อตกูได้เดินอ่ะ ขอแค่ให้ก๊อตได้เดิน โอเค เก็บเออดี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 เก็บเอ้ยเดี๋ยวนะลืมไปมาเดินสองเอ้ย ครบแล้ว เสร็จกู สมบัติจะเพิ่มพันหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไปเลยโดมอน เฮ้ยทำไมไม่เก็บสไตล์ฟรีดอมวะ ชิบหายแล้วบอทโอ้โหบอทเอ้ยทำไมมึงไม่เก็บสไตล์ฟรีดอม สวยละ แม่งเก็บแม่งกด attack burst มาตายอันนี้ยังไงก็ตาย โอ้โหถ้ามันเก็บถ้ามันเก็บถ้ามันบอทมันฉลาดกว่านี้มันเก็บสไตล์ฟรีดอมอะชนะแล้ว ปวดระปวดหัวเลย <laughs> อีกฝั่งหนึ่งหุ่นมัน ยู อาร์ ล้วนแล้วแบบว่าเราเราต้องลุ้นด้วยไงว่ามันจะตีโดนหรือเปล่าไอ้รอบเมื่อกี้เราตีวืดโคตรบ่อยเลยเดี๋ยวสลับมาตรงนี้ดีกว่าเพราะเปลี่ยนอะเปลี่ยนเอาอาโก้มาอยู่ตรงนี้แทน มารอดูภาพเดิมๆ อีกรอบ กันไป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  อืมเกือบตาย เกือบตายห่าแล้วก็แม่งกดฮิวว่าแล้วครับ รบกวนพี่ไปตีโอ้โหแม่งไปตีคอร์สโบนก่อนมารอบนี้พี่ตีสไตล์พี่ดอมให้ผมหน่อยดิ อ่าตีเอ้ยตีไฮนิวได้ตีไฮนิวก็ได้ตีไฮนิวก็ได้ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ โอเคโอเคโอเค เหมือนรอบนี้บอทมาเรียนรู้มากขึ้น เปล่าวะ <laughs> เออแล้ว อาโก้กูตายแล้วครับ <laughs> อาอาโก้เราโดนแบบ อืมไม่เป็นไรไซสีแก้แค้นให้อาโก้ละ เออแล้วก็เรียบร้อยวืด เกือบตาย อ่ะเหลือแต่ตัวแทงตัวแทงขยับเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆไม่โดนนะครับผมแมชชิ่งกันพัน <laughs> ไปเลยโรเฟตบิท อ่ะ รอบนี้เราสามารถกันป้องกันการโจมตีได้ กี่รอบวะรอบสองรอบแหละสองรอบเขาตายห่าละแค่นี้ก็ไม่รอดแล้วครับ อืม แล้วอีกรอบหนึ่งโอ้ยมาละสไตล์พีดอม เพิ่งเห็นว่าสไตล์พีดอมไม่ได้ขับโดยกีฬานะขับโดยไอ้หย่อย เออ อันนี้ก็เป็นตัวล่อไป โอ้สไตล์ฉีกูโดนอีกแล้ว แต่ว่ารอบนี้มันไม่เหมือนเดิมเพราะว่ามึงเหลือกันสองตัวพอดีโอ้ยอ๋ออ๋อลืมลืมลืมเออใช่มันเหลือกันสองตัวพอดีแต่ในขณะที่บอทนั้นมันจะเล็งแต่ตัวที่เลือดน้อยที่สุดเพราะฉะนั้น ปิดฉากมาโดมอน สมาพันธ์ชัฟเฟิลพันตูมหนึ่งดอก แล้วก็อีกรอบหนึ่งสมาพันธ์ชัฟเฟิลพัน ตายไป เอชนะแล้วทีมแรก กดชนะได้ นี่แค่ทีมแรกนะ ยังไม่รู้เลยว่าจะได้แสนห้าหรือเปล่าอ่ะ สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ผมจะสรุปรวบยอดเลยนะครับว่าทีมสมาพันธ์ชัฟเฟิลของพวกเรานั้น และต่อให้เรามีผู้สืบทอดของแต่ละตำแหน่งแล้ว นี่เลยผมให้ลิดดี้มาเป็น Queen of Spades Black Joker Black Joker เอาเป็นวานา Jack of Diamond มิคาสกิ Ace of Club เออนี่ไง ชาร์จดับ <laughs> รอบนี้กูไม่ทนละ รอบนี้ขอลองดูดิ โอ้แต่ฟรีดอมนี่ไม่น่ารอดว่ะ เออ เอ้ยแต่ไม่เป็นไร เรายังมีผู้สืบทอดคนจีนอยู่ <laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือผลลัพธ์ของเราออกมาชัดเจนแล้วนะฮะว่า <laughs> ไม่ไม่ work สำหรับ พี วี พี รอบนี้ไหนๆก็ขอลองสักทีมหนึ่งทีมที่อีกทีมหนึ่งที่ผมนัด เอ่อไว้แล้วกันเออทีมรวมม้าประมาณนี้เออประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ อันนี้ทีมรวมม้าที่แพ้ผลโหวตไปนะครับไม่รู้ว่าจะ แต่ว่าน่าจะได้แหละคือในทีมม้าทั้งหมดนี่คือได้ ได้กันเกือบได้ได้ไอ้บวกแท็กกันเกือบหมดยกเว้นแค่แบนชีนอนตัวเดียว อากัน <laughs> แค่นี้ก็ยิ้มแล้วครับ พลังของยูนิคอร์นสามดาว แทงตาย ฮ่าแต่ไม่เป็นไรยูนิคอร์นเราโคตรอึดเพราะว่า เพราะว่าบังเอิญเอากอนมาใส่ตัว support ไงมันเลยตีไม่แรงมาก <laughs> ยูนิคอร์นโคตรอึดอะ ยูนิคอร์น เอส อาร์ ด้วยนะนั่นอะ โอ้ยแต่ ทำไมอันนี้มันแรงจังวะเอ้าทำไมยูนิคอร์นทำไมยูนิคอร์นล่างเดททอยโหมด ยู อาร์ กู ไม่อึดเท่า ไม่อึดเท่ายูนิคอร์นล่าง เอส อาร์ ปกติแถมล่างมาด้วยอะ เอางง <laughs> นี่แหละบาซูก้าโอ้แล้วเหลือมาทำไมวะนิดเดียวไม่เป็นไร เอ้ายิงไม่โดนเฉยดากุซ่า จบเลยฮะ เอาหาเรื่องอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้วไม่เป็นไร ฟัวเมอร์ยูนิคอร์นรับไปหมด ไม่ตายไม่เป็นไร โอ้โหแต่ว่าความมันไลมาตรงนี้แหละ แม่งมาแล้วครับ มันเหลือเลือดเหลือปิ่มหนึ่งกันทุกคน โอเคไม่เป็นไรแบนชีนอมารับให้ได้ เพื่อเฮ้ย อ๋อตาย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 แล้วก็โดนยูนิคอร์นสวนเออเพราะว่ามันเล็งไอยูนิคอร์นข้างหลัง ห้า Checkmate <laughs> Checkmate บางอาจทำให้สมาพันธ์ชัฟเฟิลไม่สับไม่ไปไม่ถึงฝันใช่ไหม รอบนี้แหละพวกพี่มาเลยครับ แล้วจำเอาไว้มาพ่อลุกสถาบัน <laughs> เรียบร้อย แต่ก็เกี่ยวกับเรื่องดาวนั่นแหละถ้าเกิดถ้าเกิดก๊อต ใน ไอ ดี ผมอะสามดาวได้เหมือนยูนิคอร์นก็ น่าจะไปได้มันน่าจะน่าจะเอ่อผลประกอบการดีกว่านี้ อ่ารอบนี้พี่จะมาไงพี่จะมาไหมเอ้ายูนิคอร์นกูออกตัวก่อนอีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยโดนเยอะมากนะเฮ้ยไม่เยอะมากไม่เจ็บไม่คันไม่คันเอ้ยคัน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 ไม่เจ็บไม่เจ็บ อันนี้ก็แทงโอ้โห ดูดิยูนิคอร์นจะรับได้เยอะขนาดไหน โอ้โหรับรับได้เยอะขนาดนี้ก็ดีแล้วครับ รอบนี้ยูนิคอร์นออกตัวไวไป เหมือนไปเหมือนไปยืนหม้อให้มันด้วยอ่ะ โอ้ไม่เอาให้ตายไปเลยวะไม่ไม่ยอมกดท่า ยู อาร์ อีกแล้ว แต่จริงๆไอ้ไอ้ท่า Beam Gatling กับท่า ยู อาร์ มาระยะเดียวกันนะครับ แหวะ อ่ายูนิคอร์น เดททอย ปาตัว support โอเคแต่ความลำบากบันไลมันจะมาตอนนี้แหละ อือหือก็อดกันดั้มแม่งอยู่ข้างใต้ตีนมาดิเอือตาย หาเรื่องไม่เป็นไรมีโฟเมอร์รับตีนให้อยู่ ไม่ตายเกือบตายอ่ะนิดเดียวถ้าไม่ยัด เอช พี ไว้ร้อยก็คือไม่รอด <laughs> แต่ว่าอันเนี้ยตายแน่นอน ยูนิคอร์นสามดาวไม่ยิงโคตรแรงอย่างกับ damage อ่ะอันนี้แปด debuff เฉยๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรน่ากลัวไม่มีอะไรน่ากลัว นี่นี่อ๋อจริงๆมันเป็น U มันเป็น ห้า อี เอ็กซ์ อยู่แล้วนี่หว่าผมแค่มันเวลามันยิงมันออกมันเหมือนกับ มีเมลี่ปกติเฉยๆนะฮะ โอ้แต่ว่าอันนี้จะตายแล้วเนี่ย โดนแปด debuff อะไรเยอะขนาดนี้โอ้ยังไม่ตาย <laughs> ยูนิคอร์นคนยังโคตรอึด อึดจัด แต่ไปไปไม่ถึงไม่เป็นไรมีมีมีแท้งให้สองรอบ กดฮิวเอาเสร็จ เสร็จสิครับ ปั๊บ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  ไม่เป็นไรยิงก็อุ้ยแต่ว่าตายวะน่ะ ไม่ตายไม่ตายอย่าลืมจำคำคำคำพูดนี้ไว้พ่อทุกสถาบันมายูนิคอร์น เออ เออเนี่ยทำไมเราทำไมเราไม่โหวตให้ทีมดูดม้าชนะตั้งแต่แรกวะ <laughs> ถ้าทีมชนะดูดม้าตั้งแต่แรกนี่คือแบบไม่ต้องเปลี่ยนไปนั่งยัด เอส พี ไว้ร้อย ไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บไม่คันไม่อะไรทั้งนั้น อาการ โอ้โคตรอึด <laughs> ยูนิคอร์นวอร์เมอร์ ระดับ เอ เอส อาร์ เออร่างเดททอยด้วยเนี่ย บอกเลยว่าใครยัด เอส พี เวลร้อยมาโคตรคุ้มอ่ะ <laughs> โดนไปรับโดนไปเยอะขนาดนั้นก็ยังรับตีนได้สบายๆ แต่ว่าอันนี้ไม่น่าจะรอดละ โอ้โดนยิงตัวเหือแต่ไม่เป็นไร เป็นครับผม ที่เหลือไว้ทำไมวันนิดเดียวเองอะ ไม่เป็นไรเก็บได้ แต่ก็ไม่คุ้มอยู่ดี ฝั่งนั้นมันมีมันไม่มีเออมีแท้งตัวหนึ่งมีแท้งตัวหนึ่งลืมลืมลืมไฮนิว ยูนิคอร์นเก็บได้ไหม ไม่ตายอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่าไอ้ไอ้ที่เหลือเนี่ยเอ้ยไปถึงว่ะตอนแรกผมนึกว่ามันไปไม่ถึงเอาได้เดินมันเลยทีนี้ โอ้แต่ว่า คักตรงนั้นมันมันคอร์สบนกับซอซบี้ที่มันยังไม่ได้เดิน สองตัวเลยอะ เออลาก่อนยูนิคอร์นยูนิคอร์นตัวจิ๋ว แล้วก็โอ้โหตัวตัวแบกกูไปแล้วครับ <laughs> แย่ละอันนี้อันนี้แย่ละ ตัวแบกลงไปแล้วครับ โอเครับรับตีนได้รับตีนได้ อันนี้ใครเดินก่อนยูนิคอร์นเดินก่อนใช่ไหมโอ้ถ้ายูนิคอร์นเดินก่อนนี่เออโอเคโอเคโอเคดีที่มันเล็ง support ตาย ตายตายแน่นอนครับ <laughs> ตายแน่นอนครับเอ้ยชนะอยู่ชนะอยู่ ชนะได้อยู่ เออ เอาไปไปมาแม่งสมาพันธ์ shuffle <laughs> ไม่ดีเท่า ไม่ดีเท่าทีมดูดมาแต่แต่ก็ยังว่าแหละ โหดๆหน่อย เหลือไว้ทำไมวะนิดเดียวอ่ะ <laughs> เหลือไว้ทำไมนิดเดียววะไม่งั้นจะไม่ต้องเล่นไอ้อันนี้ต้องรีให้เสียรอบนึงเออว่ะแต่ว่าไปผมยังไม่ได้เปลี่ยนนี่นี่ว่ะ <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนทีม เพื่อทำแต้มได้มากขึ้น อ่าแล้วทีมนี้จำได้ไม่มีแทงด้วย โอ้โหยูนิคอร์น solo queue หมดเลยปะเนี่ย เฮ้ยยูนิคอร์นโซโล่หมดเลยปะเนี่ยอุ้ยแต่ว่าข้างล่างมันมีก๊อตอยู่นี่ว่ะ อ่ากัน เฮ้ยผมว่าผมว่าเราน่าจะเก็บได้หมดโดยที่ไม่มีใครตายนะ อ๋ออ๋อไม่มีก๊อตไม่มีก๊อตลืมลืมลืมมันมีแต่ไซฟิดอมตัวเดียว อันนี้ก็ตีไปเฉยๆครับเพราะจริงๆแล้วคนที่เก็บได้อะคือตัว support อ้าวตีไม่โดนไม่เป็นไร ตีไม่โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อไปก็กดกัน ตายหรือเปล่าน่าจะตาย โอ้โหไม่ตายด้วยตีโคตรเบา นี่ อ้าวแต่นี้ตายว่ะ <laughs> อันนี้ตายเฉย ไป ยู อาร์ ปิดท้าย ได้กี่แต้มขอให้เกินขอให้เกินนะ ขอให้เกิน ขอให้เกินหมื่นไอแสนห้า เอ้ยเกินละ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 โอเค เพราะว่าตอนแรกเรามีสามหมื่นกว่าอันนี้สามหมื่นหนึ่ง เอแสนห้า แสนห้าแต่ไม่ได้เพราะทีมสมาพันธ์ชัฟเฟิลนะทีมดูดมาล้วนๆ <laughs> ส่วนต่อหลังจากนี้ก็คงไม่ต้องทราบชะตากรรมแล้วแหละเพราะว่าเอาทีมม้าไปก็คงไม่น่าจะรอดแล้วเอาคงน่าจะเอาทีมอ่าทีมหลักไปอย่างทีมนี้คงไม่มีใครอยากดูแบบว่าอะไรที่มัน เอ่อ overpower อยู่แล้วอ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันผ่านได้สบายๆนะครับถือว่าทำตามที่ทุกคนนั้นเรียกร้องกันมานะครับว่าอยากให้เอาทีมสมาพันธ์ชัฟเฟิลลง พี วี พี ถึงว่ารอบนี้ผลประกอบการนั้นจะไปอยู่กับทีมดูดมาซะส่วนใหญ่มากกว่านะครับแต่ก็ถ้าเกิดมีอะไรที่มันเจ๋งๆมันๆอย่างนี้มาให้เล่นใน พี วี พี อีกก็แล้วแต่ตามโอกาสนะครับว่ามีไอเดียอะไรที่น่าสนใจนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ